เข้าสู่รายการ Dead Cat Gaming นะ <laughs> วันนี้ผมจะมาทำการ อะไรเปา
มาเขย่าโคล่ามาครับ
เออฮะ
มาสำรวจกล่องกันก่อนครับ สภาพมันแบบยังดีอยู่ครับ
อ่าฮะ
ก็ไม่เละครับแบบมีฝุ่นก่อนนิดหน่อยครับ
ยังไม่ได้เขย่าเลยด้วยซ้ำ
ครับ
ก็แค่ระหว่างเดินไปซื้อก็เขย่าไปนิดนึง อ่าแล้วถ้าเกิด
ก็มาหมุนอย่างเงี้ยครับ
แล้วถ้าเกิดใครอยากแดกก็มาแดกกันเอาเองนะอ่าโรงเรียนผมไม่เจอ
ดูก้นกล่องด้วยครับ
อ่า ไปหาไอ้นี่ผมไม่เจอนะฮะ โรงเรียนผมนะฮะ อ่ะเขย่าดีกว่า โอ้ย เมื่อย
เดี๋ยวช่วยถือให้ไหมครับ เขย่าระวังโดนโทรศัพท์คนเองนะครับ
โอ้อาจจะอะอย่าพูดสิ
ช็อกโกบอลนี่ว่ะ
อย่าพูดสิกูเงิบ
อยากได้อยากเห็นว่าช็อกโกบอล
อืม
มึงเข้ามึงต้องเขย่าต่อกันติดต่อกันเว้ย
อ้าวเชีย
เฉียบ
โอ้ชิต
ฝา
โอ้ชิ
ฝา
อ่า แล้วก็คนสงสัยว่า holy holy shit แปลว่าอะไรเหรอ
ขี้ศักดิ์สิทธิ์ครับ
เออ
แปลว่า
ขี้ศักดิ์สิทธิ์ แม่ง โอ้
โฮลี่พระ โฮลี่แปลว่าศักดิ์สิทธิ์หรือพระเจ้าชิดขี้ครับ
อันนี้ชิดของกู
ใครจะมาเปลี่ยนเมนกันก่อน
เล่นต่อไป
ฟังจากเสียงแล้วมันยังเป็นตัวตัวอยู่บ้างครับโอเค
โอ้ยกล่องมันจะไปแล้วครับ
กล่องมันจะไป
<laughs>
เอาเอาเอากระเด็นหายไปไหนวะ
เฮีย กี่ครั้งแล้วครับ
เนี่ย ดูกล่องดิ
เฮ้ย กี่ครั้งแล้วอ่ะ
ไม่ได้นับ
ที่แน่ๆผัดกันเขย่ากันกันบ้างก็ได้นะครับ
เฮ้ยมันออกมาแล้วอ่ะ
อะไรเรา
ไอ้ฝา
เออช่างมันช่างมันเขย่าไปขอให้แม่งไม่หลุดก็พอ
โอ้ยเมื่อย
เมื่อยสลับกันได้นะ
โอ้ยยืนน่ะ
ไอ้ชักว่าวอ่ะ
พ่อมึงไงสัตว์อย่าเสือกเสื่อม
ชักว่าว อย่าสัตว์อย่าพูดสัตว์กูชอบทุย
เดี๋ยวรายการกูเลท
อ้าวไอสัตว์ ก็หัวกูเฉย
ไม่ได้ตบเอาโคล่าโค เฮ้ย โดนหน้าอีดอก
เอ้ย
เฮ้ยแตกยัง
โอ้ไอสัตว์บันทอนอีดอก
ยังไม่แตก
เดี๋ยวโอ้พอเถอะ
จบยัง
โคตรเปาเปลี่ยนเวร
เออครับ
เออเมื่อย ระวังตื่นทะลุ
เฮ้ยครึ่งชั่วโมงแล้วครึ่งชั่วโมงแล้ว
เนี่ยหมุนกล้อง
แป๊บหนึ่ง
ยาวยาวยาว
เอาให้กล่องทะลุเลยเพื่อน
เออเอออย่า อ่ะเออแล้วก็ที่ตรงนี้ผมไม่ได้อัพคลิปเลยเนื่องจากว่าพวกกูสอบนะฮะ
ครับ
เออสอบ midterm
ไม่สอบก็ขี้เกียจทำต่อครับแค่นั้นแหละ
เออกูกูขี้เกียจโคตรๆเลยอ่ะเออตอนเนี้ยคือกูถึงได้มานั่งเขย่าโคลามันเล่นอยู่นะฮะ
เปลี่ยนแนวมั่ง
มึงจะถ่ายการหรือมึงจะถ่ายโคอาล่าครับ
ไอ้นั่งโคละ
ทั้งสองอย่าง
ทั้งสองอย่างเออ
two in one ครับ two in one
อ่าแล้วก็ที่เห็นนี้มีเสียงดังอยู่นี่ก็เนื่องจากว่าเพื่อนกูมันเพื่อนผมแม่งเล่นในนี้กันอยู่นะฮะยูกิ
เราให้กำไรกับท่านผู้ชมครับได้ดูยูกิและ
เออ
การขยับโคอามาร์พร้อมกัน
เออ
ครับ
นี่คือกำไรโคตรเท่เลยนะฮะ
เปิดได้ยัง
ยังครับ
โอ้ดูเสียงเนี่ย
แต่ว่าสักแป๊บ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 
ดูหน้าเขาเขาฟินมากเลยครับเขาจริงจังมาก
ไอ้สัตว์ <coughs>
หน้าเขาจริงจังอยากดูช็อกโกบอลมาก
โอ้ย โอ้ยเดี๋ยวและที่ถ้าเกิดเสียงผมแปลกๆก็ต้องขออภัยด้วยเนื่องจากกูเป็นหวัดนะฮะกูเจ็บคอ
เมื่อยไหมครับ
ดอกเมื่อไหร่จะแตก
<laughs> อะไรกันอะไรแตกอะไรแตก
เมื่อไหร่เมื่อไหร่จะกลายเป็นจ็อกเกอร์บอลไอ้ตากูเมื่อย
เฮ้ย
ถ้ามึงเบื่อมึงไปร้านเบเกอรี่ได้ครับเพราะเขาไม่ขายอยู่ชักกุบัตไอ้เหี้ย
โอ้ ปาก
อร่อยเบยอร่อยไหมครับ
เค็มๆครับ
โอ้ยกูโยนทิ้งแม่งแล้วสัตว์เมื่อย
เปิดได้ยังครับ ยังได้ยินเสียงกรึบๆเลย
ยืน ก็แล้วก็เปลี่ยนมันเปลี่ยนเสียงเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นแหละฮะ
เสียงมันเริ่มเปลี่ยนเปลี่ยนนะวะอ๋อ
อ๋อ
กูรู้ละกูรู้ละ
อ๋อ อ๋อเข้าใจแล้ว
กูรู้แล้ว
เข้าใจแล้วทำไมมันเปลี่ยนทะลุนี่เอง
กล่องแม่งไร้คุณภาพแบบว่าเขย่าแรงไปวะ
เออ
กูพวกมึงอะขยับอะไรเกินไป
เฮ้ยเฮ้ยแม็กแม็กอย่าถือว่ากูไม่เห็นมึงมองทางกล้องอยู่
โอ้
ไอ้สัตว์
ต้องเปลี่ยนค่ะ
มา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 
เอาไปไม่ไปไหน
เมื่อยังพันเต่า
ยัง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 
มานะมึงมาถือกล้องไว้
เฮ้ยใครลงยันให้มึงวะ
ตั้งแถวที่โรงเรียน
โอเค
ถือสิดีๆดิ
อ่ะ
เบามา
โอ้เบาๆก็ได้เบาเดี๋ยวมันจะรู้กล้อง
ไอ้ตัดถ้าโดนกล้องกูนะเป่า
พูดปุ๊บกูเมื่อยปั๊บเลยสัตว์
ตบให้เฮีย
เสียวด้วย
เสียวอะไรเสียว
กูเสียวไม่ได้เสียว
เออโอเคแล้วก็
เปิดได้ยัง
เงยผมเปิดเชี่ยแต่ยังกึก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 อยู่เลย กล่องแม่งไปกล่องแม่งไปแล้วอะ
รู้สึกว่าจะห้านาทีแล้วนะ
ใส่ในกล่องเหล็กนี่ไหมครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนบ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 ยืมกล่องเหล็กด้วย
นก นก
นบยืมกล่องเหล็กด้วย
ยืมกล่องเหล็กหน่อย
จะเขย่า มันจะง่ายกว่าโอ้ได้โอ้โหเพื่อน
จะใส่เข้าไปเหรอ นี่คือวิธีการ ใส่ยูกิ วิธีการแบบใหม่ครับฝาหลุดแน่
เฮ้ยมันนอนเลย
โอ้ยเป็นอะไรวะตามขา
นี่เข้าไปพันหก
โอ๊ย
โอเคครับได้วิธีแบบเรื่องปัญหาเรื่องกล่องแล้วครับ คือท่านผู้ชมหาอะไรกล่องอะไรสักอย่างที่ไม่เคยถึงมาใส่ดีกว่า จากเช็คเอ้า
อะไรอะไรวะ
หนึ่งเหลือสี่ร้อย
ไอ้เหี้ย
โคล่าถึงเกิน
hardcore มาก
ฝาไม่ได้อีดอกเออได้แล้วโอ้ยแล้วนึงขอแล้วพร้อมแล้ว
พออย่างครับรู้สึกรู้สึกว่าไม่ได้ยินเสียงนะ
ไม่แหละเว้ย
โอ้โหโอ้โห
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยเมื่อย เฮ้ยภูมิจะเอาแน่ใจเหรอแน่ใจเหรออ่ะไป โอ้โห
โอ้โหไม่คนแรงอ่ะ สดใสเคยบ่อยสดใสบ่อย
ระวังฝา กูนะครับแม่
อะไรบ่อย กูได้เคลียร์มานะอย่า
สดใส
เขียนบ่อย
สั่นมือบ่อย
ขอสลัดมือ
เออ
แบบว่ากูชอบเล่นดราก้อนบอลครับ แล้วมันมีช่วงให้ขยับอนาล็อกอยู่กูเลยชอบแบบขยับ ขยับ
ไปยืนเลยมา
แปดร้อยเนี่ย
เจ็ดนาทีแล้วครับขอยัง
เฮ้ยเซนเอ็มซี
เจ็ดนาทีครึ่งแล้วครับเอายังขอยังขอยัง
เฮ้ยไอมีนักก้อนบอลเปิดดิ ตัดจะได้ดิบดิบไปเลย
เฮ้ยพวกเราไปหาดราก้อนบอลครบให้ครบทั้งเจ็ดลูกกันไปขอเทพเจ้ามังกรให้เขย่าได้สักที
พอก่อน
เดียว อะไร
มาเปลี่ยนบ้างไหม
โอ้ยหนึ่ง
เมื่อยนะครับ
กูกำลังล็อกเลย
ถ้าเกิดอย่างเงี้ยมันก็เรียกได้แค่ตัวเดียว
หน้าตามัน
ไม่อยากไม่อยากให้ดูหน้าตา <laughs> ตอนนี้ปิดมากเลย
คือแบบกูกูนะว่ามึงไม่ได้อยาก
เฮ้ยไปไหนวะ
แต่ว่าหน้ามึงมันใช่เลยว่ะ
แค่นั้นอ่ะมันจะเรียก
โอ้ยเหนื่อย เมื่อย
มา กู เจอหน้ากูเอ้ย
เอออย่าพนะอย่า
ดิฟอก
อ่าแล้วก็เออแล้วก็ได้ยินเสียงเมื่อกี้ก็คือทีมงานสิ้นนะฮะที่ผมเรียกชื่อไป
เกมไปหมดแล้ว
ส่วนไอ้คนที่อยู่ข้างๆเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวผมชี้ไปเนี่ย คนที่อยู่ตรงเนี้ยนะฮะ อวลิสไลฟ์สไตล์ channel ฮะ ใส่ไว้ใต้ description แล้วที่เหลือก็ไม่มี channel แม่งไงสัตว์ทุกคนเลย แม่งไม่มีปัญญาสมัคร Gmail นะฮะ
ฮะ
เฮ้ยเปาเปาเปาเอ้ยไม่ใช่เปา
เปลี่ยนเอาไว้ให้กูบ้าก็ได้สัส
เฮ้ยอยากอยากใกล้อยากใกล้
เฮ้ยเฮีย เฮียเฮียเฮีย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวก็ทะลุไอ้สัตว์เดี๋ยวก็ทะลุ
เฮ้ย ภูมิอยากใกล้อยากใกล้ภูมิจะมาตรงนี้ประมาณ
ไอ้สัตว์เกิดมันงงถามกู เดี๋ยวแม่งงถามกู
เฮ้ยเปล่า เปานาฬิกาดูเวลาดิเวลา
อย่าให้กดมือนะ
เปา
ตอนนี้
มึง
เวลา
โอ้ยเพิ่งยี่สิบเองสัตว์
เก้านาทีแล้ว เก้านาทีแล้ว
ก็มึงเรียกมอเตอร์ที่ออกนอกเกมไปตอนนั้นน่ะเรียกมา
เสร็จยังครับ อะไรอะจะทำอะไรอะ
โอเคอ่ะกันเมน
เปาอย่าเลยผมนะ บินเลยอ่ะถึงก็บินได้เลย
เหมือนว่าแม่งเป็นก้อนๆแล้วนะ
เออเอาอย่างต่อไป
เอ้ยกูกูว่าเปิดเถอะ
เดี๋ยวเฮ้ยคลิปเราต้องสิบห้านาที ไม่ได้ไม่ได้หรือแม่ก็สักสิบสอง
ต้องไปหามาตรฐานนะครับ
สิบสองสิบสามนาทีอ่ะ
เออเหรอครับโอเคครับขยับต่อไปครับ
สิบสองนาทีเตือนด้วยแล้วกัน
อ่าฮะ
เกิดแม่งออกมาแล้วว่ะ เกิดแม่งออก ไอสัตว์แม่งกูเอาปะวะ
ไม่รู้ไม่รู้
ถ้ารั่วนี่กินไม่ได้นะ
เฮ้ยเป็นบอล
โอ้ยภูมิเย็น
รู้สึกว่าเกิดแม่งออกอะ
เฮ้ยเป่า
อะ
ลองจับดู
เป็นบอลยังวะเนี่ย
เออบอลนี่วะ
เป็นบอลแล้วเหรอไม่เป็นไรขยับต่อ
ขยับต่อ
ขยับต่อ
ไปแล้วไปแล้วแต่เดี๋ยวรอก่อน ขยับไม่สักสิบสองนาทีแล้วก็ค่อยเปิด
เริ่มเป็นก้อนแล้ว
อยากดูฟังเสียงดิ
ไอบอลเดี๋ยวแม่แม่งออกมากลมมันเริ่มเลย
ไททัน
ไททันน่ะเหรอ
เสียงดนตรี
โอ้ยฝิ่นนะ
เป่าเป่าเป่า
เกี่ยวแม่งเลยสองคน
เฮ้ยอย่าเพิ่งเป่า เฮ้ย เฮ้ยแป๊บนึงเฮ้ยเป่า
เอ้ยทำอะไรอะ
สองคนเลยสองคนสองคนพร้อมกันเลย
แตกยังแตกยัง
โอ๊ยพอแล้วอีเหี้ยเมื่อย
ดูเลย
ไป
เป็นแล้วเว้ยเป็นแล้วเว้ย
จะได้เห็นแล้วเว้ย
แทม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 แท
แอม
ม
แย่ไม่ออก ไอ้เหี้ยกูเย็น
ออกมาเป็นขี้
มาดูกัน
โอ้ยจอง
อ๋อ
ได้ได้ได้
ขี้ยัง
ไอ้อะไรวะ
ไม่สมบูรณ์ยังไม่สมบูรณ์
นี่ไม่สมบูรณ์อีกเหรอ
มา
ยังเหลวเลยว่ะ
เออยังไม่เขย่าต่อเอาดอกเอาไป
ไม่ต้องขยับ
เอองั้นขอจบเพียงเท่านี้แล้วกัน
ใครแม่งกล้ากินมาก
มาเดี๋ยวกูกินเองมาไม่มีใครกิน
เออ เดี๋ยวนี้ ขอจบเพียงเท่านี้นะฮะ
ใครแม่ง